ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าเนาะ ของเช้าวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2566 เนาะ กะมื้อนี้กะอากาศดีๆ แน่ 8 โมงกว่าๆ แล้วล่ะนี่ สิมาทำคลิปครึ้มๆ มื้อเช้าส่งฝนปรอยๆ อยู่เด้ล่ะ <laughs> สิมาทำคลิปแตงโมที่ผมผสมเกสรและทำพันธุกรรมเอาเองเนาะ เขาตัดพันธุกรรม เขาซื้อพันธุ์ของเขามา บางเทื่อก็เฮาอยากเฮ็ดพันธุ์ของเจ้าของเนาะ เอาไว้ใช้ในครัวเรือนเนาะ บ่ต้องไปซีเรียสมันปานใด ว่าเฮาสิเฮ็ดขาย 100% เนาะ พันธุ์กินนารีกับพันธุ์โอทีเปิดของลูกผสมของแตงลายนะ ผมผสมสองสายพันธุ์ ก็ข้ามปีแล้วล่ะนี่ ผมมาปลูกเห็นลูกแล้ว กลายพันธุ์บ่หลายดอก ก็เลยมาทำคลิปเบิ่ง เอาพืชนี่ล่ะเป็นหลัก เฮาบ่ต้องไปตั๋วไผเนาะ เฮ็ดให้ลูกหลานเบิ่ง นี่ปีแรก กินละคายในไว้ ผสมเกสรปีแรก ก็เห็นเพิ่นได้ผล ก็เลยปลูกไว้สองร่อง รุ่นแรกนี่คือปลูกสองร่อง รุ่นแรก 28 พฤศจิกายนเนาะ ปลูกไว้สองร่อง เอ๊ะ ร่องที่สามก็ไปปลูกอีกประมาณไร่หนึ่ง รุ่นที่สอง นี่รุ่นที่สามนี่เห็นว่าเพิ่นบ่กลายพันธุ์หลายนะ ก็เลยลงได้ 3-4 มื้อกำลังงอกนั่น ตัวนี้ไว้กินเดือนเมษา มีนาเมษา ก็เฮ็ดสามรุ่น ทุกปีผมก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ ปลูกคละกันไปนะ รุ่นละไร่หรือรุ่นละสองงานสามงานไปจั่งซี้นะ ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งนี่ครับ มันบ่กลายพันธุ์ดอก มื้อนี้ก็สิประมาณจัก 3-4 ขีดแล้วล่ะ ร่องนี้ก็ประมาณจัก 200 200-300 ลูกล่ะ รุ่นนี้นะ ผมผสมเกสรไว้ สิถ่ายให้เบิ่งสุดร่องแล้วว่ามันบ่กลายพันธุ์นะ ให้เบิ่งว่ามันบ่กลาย เอาพันธุ์สองพันธุ์ กินนารีกับพันธุ์แตงลาย ลูกผสม เพิ่นก็ว่ากินตลาด แต่มันบ่แม่นดอก แตงลูกผสมมันก็มีเทิงดำเทิงขาวเทิงปีกายนะ ก็เลยผมลงผสมเบิ่งจักสามสี่หน่วย ผสมเกสรเอานะ ผสมช่วงจั่งซี้ล่ะนี่ 8 โมง แดดดีๆ เนี่ย สาเหตุที่เฮาผสมก็เบิ่งติล่ะนี่เนาะ มันบ่มีแมลงผึ้งพวกหยังสิมาสามารถ พวกผึ้งพวกต่อพวกแตนนี่หยังสิมาสามารถผสมเกสรให้แต่เฮาอะนะ เพราะว่าแตงลูกผสมของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดมาจั่งใดมันก็ติดอยู่แล้วล่ะ เฮาฉีดยาฉีดหยังเอานะ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดพันธุกรรมของแต่เฮาแล้ว เฮาก็ต้องอาศัยแมลงแหละเนาะ นี่บ่ได้ฉีด ได้ฉีดโคนไม้ ยาเคมีก็ฉีดแต่เริ่มแรกนี่ ฆ่าแมลงเต่าทองเท่านั้นเอง ใส่สารกลุ่ม C พวกอิมิดาคลอพริด กลุ่ม CA น่ะ ฉีดครั้งเดียว เฮาก็เบิ่งพืชเฮาเป็นหลัก เฮามาเบิ่งซั่นบ่เห็นแมลงเต่าทอง บ่เห็นหนอน เฮาก็บ่ได้ไปฉีดมันเนาะ เฮาก็ฉีดพวกฮอร์โมนน้ำหมักขี้งัว หมักขี้งัวไว้จักถังหนึ่ง ยามมื้อเช้าเฮาก็พายฉีดเล่นๆ ไป พืชมันก็ได้กิน คือเฮาตื่นขึ้นกินกาแฟนั่นแหละ มันบ่กลายพันธุ์ นี่การผสมเกสรผมสิเว้าเนาะ บางคนก็บ่เข้าใจ เอ๊ะ ผสมสาเหตุมันเป็นหยัง นี่เห็นบ่นี่ มันก็ออกลูกคู่อยู่ เห็นบ่นี่ เนี่ย มันก็กลายเป็นพันธุ์ดีนะ ถ้าเฮาเฮ็ดเอา คือผสมเกสรนี่ เกสรตัวเมีย เนี่ย มันบ่มีลูก เฮาก็เอามาจิ้มเกสรตัวผู้จั่งซี้นะ นี่ จิ้มไว้ จิ้มไว้ เกสรตัวนี้สามารถผสมได้สองถึงสามพุ้นเด้ ตามที่หัวหน้าเกษตรเพิ่นเคยเว้าให้ฟังตั้งแต่ผมอยู่ชลบุรีอยู่เนาะ 30 ปีก่อน แต่ยุคซุมื้อผมบ่ฮู้ดอก เว้าตามที่ความรู้ที่ผมปฏิบัติมาเนาะ แล้วก็เอายางรัดแขนเฮานี่ ยางน้อย ใส่ขวดไว้ กันมันลืม เฮาผสมไว้ เฮาสิเอาพันธุ์จักสี่หน่วยสามหน่วย เฮาก็เฮ็ดไว้จั่งซั้นเนาะ ยามนั้นเฮาก็เอาไปตัดกิน กินแล้วเฮาก็ <laughs> เฮาบ่มีเครื่องปั่นเครื่องกรอง เฮาก็ใช้ระบบเฮาเองนี่ล่ะ <laughs> กินแล้วก็คายเม็ดตากแดด คลุกสารกลุ่ม 4 พวกไอ้อิหยังล่ะ เมทาแลกซิล พวกไอ้กันเชื้อรานะ เมทาแลกซิลสีชมพูนะ คลุกเมล็ดไว้ ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าผมมันมีอยู่แล้ว ผมซื้อมาไว้ ผมคลุกพันธุ์ข้าวปลูกผมเองนะ มันซื้อมา 100 100 หนึ่งมันก็ใช้อยู่จนว่าหมดอายุพุ้นล่ะ เฮาบ่ได้ใช้หลายดอก มันก็บ่ได้เป็นพิษเป็นพืชกับเฮา กับภัยกับเฮาหลายปานใดดอก เฮาใช้เฮาก็ฮู้ เฮาก็อย่ามาห้อยไว้ใกล้ เฮาไว้ในที่ร่มๆ ที่อุณหภูมิต่ำกว่า 30 องศาขึ้นมา เฮาก็เก็บไว้ มันบ่กลายพันธุ์ดอก 300 กว่าหน่วยได้ผมนับไว้ตอนผมลองนี่ นี่ผมลองจังซี่นี่ เห็นบ่นี่ เครื่องมือลองบ่นี่ นี่มันใช้ได้ 3-4 ปีพุ้นเด้ครับนี่ เก็บหน่วยแล้วผมก็เก็บไว้จังซี่ ที่มันบ่ทันผุ ก็เสียบเหล็ก เสียบเหล็กไว้ เอาใส่กระสอบไว้ ยามเฮาสิใช้เฮาก็เสียบเหล็กไว้นะ ที่เสียบเหล็กก็อาศัยรูนำ บางเทื่อน้ำค้างน้ำหยังมันมา เฮาฮองแตงก็ให้มันเล็ดลอดลงไปแหน่ แตงเฮาสิบ่ได้เน่า ไปโฟมใส่หยัง พอใส่ผมก็เก็บมาได้ ผมบ่เผาถิ่มดอก ผมก็เก็บมาใช้ มันใช้ได้ 2-3 ปีอยู่ เฮ็ดไปเนาะ มันเป็นหยังดอก นี่แคนตาลูปผมผสมเอาคือกัน ผมซื้อมาสองซอง แคนตาลูปสีเหลืองกับเมลอน ไอ้เมลอนสีเขียวๆอะนะ ลองผสมเบิ่งมันสิกลายเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองก็บ่ฮู้เนาะ ดกอยู่ นี่ครับ นี่เริ่มแล้ว เห็นบ่ เริ่มแล้ว มันก็มีแมลงต่อยแหน่จักหน่อยอยู่ เออ หน่วยนี้ใหญ่เลย มีแมลงต่อยอยู่ แต่ว่าเป็นหยังดอก อาจจะเป็นหนอนเจาะตอนน้อยๆเนาะ มันก็ธรรมดาล่ะ ออกลูกหลายอยู่เด้ครับ แต่มันบ่จับ เห็นบ่นี่ มันก็สลัดถิ่ม เพราะว่าที่จริงก็เอาหน่วยเดียวนั่นล่ะ เครือหนึ่งนั่น เอาลูกเดียว ลูกเดียวนั่นล่ะ บ่กลายพันธุ์ กลายดีนะ บ่แม่นกลายร้าย ใส่พันธุ์ได้ เฮาผสมเอาเองนะ จับดีอยู่ นี่ นั่น เนี่ย สิตัวหยังเนาะ นี่คือผสมเกสรเอาเองแค่ปีกาย ลองใส่ยังปีหนึ่ง ปีที่สอง เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง เลาะมาเบิ่งแปลงที่สองนี่ ว่ามันสิกลายเป็นแตงลายบ่ มันอาจสิบ่เป็นแตงลายก็ได้เนาะ นี่ บอกนี่บ่มีแตงลายเลย ปานนั้นบ่เห็นแตงลายเลย เห็นพันธุ์เดียว กลายเป็นกินนารี ที่จริงมันต้องมีพันธุ์ด้อยนำนะ ด้อยกับดีผสมกันตัวใดมันสิกลายดี คือว่าเฮาผสมงัวนั่นล่ะ คือผสมไก่ ไก่เลือดร้อยล่ะ แต่ไก่นี่มันหลายลูกเนาะ <laughs> มันก็สิเก่งอยู่ตัวสองตัวเท่านั้น แล้วเอาไก่เก่งมาเป็น ผมก็เลี้ยงมาหมดละ ไก่ตีผมก็เฮ็ดหมดละ พาเราพาหยังผมเฮ็ดมาหมดละ ก็จนเลิกหมดแล้วกับการเลี้ยงไก่ชนนี่ <laughs> ผมมักอยู่แต่เดี๋ยวพุ่นละ เลิกแล้ว ขี้คร้านรักษามันเนาะ จับดีอยู่ เอ้า มีกาอยู่ตัว หน่วยกายผมเห็นอยู่ ผมสิพาอยู่ นี่ พันธุ์นี่ นี่ที่กาย คือสองแปลงนี่ 400 กว่าหน่วย เห็นอยู่หนึ่งหน่วย สองหน่วย สองหน่วย สามหน่วย นี่เห็นอยู่สามสี่หน่วยครับ นี่เห็นสามลูกอ่ะ นี่แหละละพันธุ์ด้อย ผมคิดว่าเป็นพันธุ์ด้อยเนาะ พันธุ์ด้อย พันธุ์ด้อยอยู่แล้ว จั่งใดเพิ่นจั่งสู้พันธุ์ดีเพิ่นบ่ได้นะ พันธุ์ดีมันสิหลายกว่า เดี๋ยวนำสุกมันสิเป็นแบบใด เดี๋ยวผมสิมาถ่ายเล่าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่ง และผมผสมไปอีกอันหนึ่ง มันมากับขี้งัวเองกับพันธุ์ในที่กินนี่ล่ะ เอาฝุ่นมานี่ผมผสมไว้ลูกหนึ่ง ผมเลี้ยงเอาลูกเดียวเลย <laughs> ผมย้านอีกา มันอยู่นำแปลงผักนะ เอาฝุ่นมา เพราะว่างัวผมเลี้ยงแตงโมอยู่แล้วนะ คือแตงหน่วยปลายผมสิบ่กินแน่ ผมให้งัวเป็นตัน 2-3 ตันพุ้น หน่วยลูกส่ำกำปั้น หน่วยของเขานี่ ผมพาให้กินเลยได้ งัวเจ็ดแปดตัวนี่ ขนไปให้กินเป็นตัน 2 ตันพุ้นเด้ นี่ผมผสมไว้ครับนี่ นี่ ที่มานำฝุ่นแล้วนี่ เนี่ย ลูกนี่ รองไว้อย่างดีแล้วนี่ นี่ ลูกนี่เส้นผ่าศูนย์กลางคืบหนึ่งก็ประมาณ 15 เซนเนาะ ตัวนี้คืบกว่า แตงหน่วยนี่ ตัวนี้ก็เกือบ 4 โลครับ ลูกนี่เกือบ 4 โลแล้วนี่ นี่ ผม นั่นล่ะ พันธุ์นั่นล่ะ ผมผสมเอาไว้ได้นี่ มันออกทรงเป็นวงรีคือกินไอ้หยังล่ะ กินนารีเลยนี่ ที่จริงมันเป็นลูกกลมในแตงลายหน่วยนี่ ก็สิกินเม็ดไว้ ปีหน้าสิลองปลูกเบิ่งว่ามันสิกลายเป็นพันธุ์ด้อยหรือพันธุ์ดีจั่งใด พริกนี่ผมใส่พันธุ์นี่ ผมเอาเองอีกแล้วนี่ ผมซื้อแต่ในมานี่ แปลงนี่ไร่หนึ่งผมเฮ็ดพริกนี่ ผมซื้อกระป๋องหนึ่งอัมพวาโกนี่ อัมพวาแน่ พวกไอ้หยังล่ะ พริกฮอตเนาะ ใส่มาปลูกตั้งแต่จินดา พริกหูเรือ พริกจินดามาอัมพวา แล้วมาใส่อัมพวาอยู่หลายหลายปี ผมเอาอัมพวาโกกับพริกแบน หน่วยดกกับหน่วยใหญ่มาผสมกันเนาะ นี่กำลังดอกให้เห็นนี่ นี่ผมผสม คือปลูกใส่กันนะ ตัวนี้ให้ผึ้ง ให้แมลงมันหล่นใส่กันเอง ปลูกแซบใส่กันเลยว่ามันสิออกหน่วยแบบใดนี่ เพราะว่าผมสิเฮ็ดพันธุ์ไว้แต่กินผม นี่พริกกินส่ำนี่เองนี่ กำลังเริ่มปลูกกำลังดอกนี่ ผักคะน้าตัวนี้ก็เอาไว้พันธุ์นี่ ไว้พันธุ์ปีหน้า คือบ่ซื้อปีหน้า ผักบุ้งปีหน้าผมก็บ่ซื้อ ผมก็เอาไว้พันธุ์นำ กำลังดอกนั่น ผักทุกอย่างที่ปลูกนี่ กินเอาไว้พันธุ์นำนะ ต่อไปก็คือบ่ซื้อนะ เดี๋ยวสิถ่าเบิ่งนี่ว่าพริกมันออกลูกมา มันสิเป็นพันธุ์แบบใด เฮาผสมเอาเองนะ ปลูกสองสายพันธุ์ผสมกัน ให้มันผสมกันอยู่ในนี่แหละ บัดนี้มันสิเป็น เฮาสิมาคัดเอาพันธุ์ดี มันสิมีพันธุ์ดี ถ้าดีได้ดี 100 เปอร์เซ็นต์ ดีเกิน 100 ถ้าร้ายก็ร้ายเกิน 100 นะ ถ้าได้ก็จะเอาเฮ็ดแม่พันธุ์ต่อไป หมากขนุนผมก็ยังคือกันนั่น สามต้นนั่น ปลูกได้เม็ดนะ ได้ดีหนึ่งต้น ตอนนี้กำลังตอนออกอยู่นั่น <laughs> สองต้นน่ะหน่วยพุ้นแล้วครับ <laughs> ท่อถังสีบักใหญ่ถุงปุ๋ยห่อไว้พุ้น มันเป็นพันธุ์บ่ดีสองต้นเลย ออกจากในเดียวกันหน่วยเดียวกันนั่นล่ะ ถ้าดีมันดี เกินร้อยนะ ก็เลยเล่าสู่ฟัง ก็ทำคลิปเบิ่ง ก็เฮ็ดให้ลูกหลาน ลูกหลานสิได้ฮู้ว่า การต่อพันธุกรรม ตัดพันธุกรรม เฮาซื้อนำเขานั่น เขาเข้าห้องแล็บ เขาตัดพันธุกรรม ถ้าเฮาเอาไปปลูกมันก็เป็นอยู่ดอก แต่ว่าหน่วยมันบ่ค่อยสมบูรณ์ เขาเฮ็ดไว้นะ เขาเฮ็ดไว้ให้เพื่อเขาขายในล่ะ ว่าง่ายๆ นี่ผักหมู่นี้ผมปลูก ผมสิเอาในหมดแหละ แต่กี้ผมมักง่ายคือกันเด้ ซื้อทุกปีนะ <laughs> นี่ก็กินแล้วก็เอาไว้ใน บัดนี้บ่ได้ดอก เฮาเฮ็ดผักครัวเรือนแล้ว เฮาสิบ่ซื้อ เว้าง่ายๆนะ ให้อยู่ในเถียงเลย เก็บแห้งเก็บหยังไว้ พันธุ์หญ้านี่ก็ คันซื้อมาก็บ่หลายนะ นี่แม่บ้านเพิ่น <laughs> ผมบอกว่าถ้าเห็นเม็ดพริกหยังหล่นก็เก็บมาปลูกไว้ เพิ่นก็เริ่มปลูก ตัวนี้มะยม มะยมชิด เพิ่นให้กินของเพิ่น เพิ่นให้มาฝากมาก็กิน ใบมงใบหม่อนพวกอิหยัง ตัดถอตัดสิ่งกิน เสียมันลงไป <laughs> เฮ็ดไปนะ คิดค้นอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะห้องแล็บ <laughs> ห้องแล็บ เฮาทำนะ เฮาทำห้องแล็บนี่ หอม ผมก็มาคิดค้นเนี่ย ผมซื้อมา 100 หนึ่ง ลองเฮ็ดเบิ่งนี่ ผมบ่เคยปลูกต้นหอมนะ ที่จริงนี่หอมนี่มันเป็นพืชที่รักษายากแฮง เขาคุก เขาเล่นยาแฮงนะ ว่าซั่น มันบ่ได้กินดอก ผมฮู้อยู่ ผมก็มีหมู่อยู่แถวยางซุ่มอยู่ เพิ่นมายิงหนูยิงหยัง เพิ่นเว้าให้ฟังเลยล่ะ เรื่องหอมนี่ แต่ก็บ่ได้ว่าดอก เพราะว่าหอมมันมี บอกง่ายๆ มันใส่เสื้อเกราะของมันตลอด การยามันบ่ค่อยตกค้างนำมันดอก มันก็ย่อยสลายอยู่แล้วล่ะ นั่นแคนตาลูปผมว่ามันเห็นผลดี ผมเล่นเลยแหละนะ สุดร่อง <laughs> ผสมกับหอม ให้ได้กินหอมนำ ตัวนี้ก็เป็นผักกวางตุ้ง ข้าวโพดก็เริ่มสิเฮ็ดพันธุ์ละ ปีกายผมข้าวโพดพันธุ์มาไว้หลายเด้ เก็บบ่ดี <laughs> เฮ็ดถังสีปิดฝา แต่ว่าหนูเจาะเข้าข้างใน บัดนี้หนูกิน บัดนี้มันมีอากาศเข้าไป มันเกิดแมลงเป็นมด ทำลายของผมหมด ผมก็เลยเริ่มต้นใหม่แล้วนี่ ซื้อมาใหม่นี่ สิเฮ็ดพันธุ์นะ ปีนั้นผมผสมพันธุ์เนาะ เว้าเรื่องข้าวโพดเทียนนะ ปลูกสับกันกับข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเฮา โอ้ งงเลยผม ต้นหนึ่งมีสี่ฝักห้าฝัก สี่ห้าฝัก คือว่ามันสมบูรณ์ได้นะ ผมก็เลยเอาพันธุ์มาปลูก เสียซ้ำ เล่นหนูเล่น แล้วสิเฮ็ดใหม่อยู่นี่ ตัวนี้เป็นแตงข้างกับพวกผักกวางตุ้งนี่ ปลูกเป็นรุ่นไว้ ปลาก็เอาไว้กินแนวนี้ๆ น้อยๆ ก็เริ่มสิเลี้ยงหอย เริ่มหยังไปน่ะ หอยเชอลงเชอรี่ไป ต้นม่วงนี่ผมก็เสียบมา บักม่วงป่าเสียบบักม่วง เอาบักม่วงแก้วบ้านไว้ต้นหนึ่ง นี่ผมเสียบ ปีที่สองครับนี่ ผมเสียบนี่ แผลกำลังหุ้มนี่ ผมเสียบผ่าริมเอา ออกดอกแล้วนี่ เริ่มออกดอกแล้วนี่ ม่วงแก้วครับ แก้วบ้านเฮามันสิหมด ผมก็เลยเอาแก้วบ้านเฮามาไว้ในจักสองสามต้น ตัวนี้แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นปลูกได้เม็ด ปลูกได้เม็ด นี่หญ้าหวานอิสราเอลยังพิจารณาอยู่นี่ <laughs> จักสิเอาไปไว้ไส ผมอยากเฮ็ดกล้วยน้ำว้านี่ มันได้พันธุ์มา คือมันเป็นตายพรายอยู่แล้วนะ มันเอามาปลูกมันก็เป็นลูกเป็นหลาน มันตายพันธุ์อยู่คือเก่า ผมก็เบิ่งในช่องยูทูบเพิ่น โอ้ มันแม่นอยู่ มันเป็นกรรมพันธุ์นะ ถึงสิตัดเปลือกตัดกาบออก มันก็กลายอยู่คือเก่าอยู่นี่ แต่ว่าก็ได้กินอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับนะ ก็เฮาปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงซื่อๆดอก พยายาม ผมอยากได้กล้วยหอมทองกับกล้วยหอมเตี้ยนี่ นี่กล้วยหอมเตี้ยตัวหนึ่งนี่ได้มาแล้ว เอาลูกขยายออกไปแล้ว ผมเอาออกไปแล้วนี่ ก็สิเลี้ยงเอาลูกอีกอยู่นี่ เอาลูกไปสอง ต้นนั้นก็ได้ลูกสอง ปลูกใส่ร่องนั่นล่ะสุดแล้ว ให้เป็นพืชพี่เลี้ยง เดือน 4 เดือนหน้าเฮาสิเฮ็ดนี่นะ ให้มันเป็นร่มพวกนี้ ร่มผักนี่ เฮาก็เฮ็ดพืชล้มลุก กินอยู่นี่ล่ะ หมู่พวกมาเล่นนำก็เก็บให้เพิ่นไปกินบ้านนำแหน่ นี่พันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนี่กำลังเฮ็ดผ่าร่องน้ำใหม่นี่ สูบน้ำดูดน้ำใส่ก็สิผลักน้ำหมักออกมาให้มัน บ่ทันได้ห่ออยู่นี่ แม่พันธุ์ <laughs> ก็สิตอนแล้วนี่ ง่านี่แก่แล้วก็สิตอนแล้วนี่ เดือน 6 ก็สิได้เอาออกขยายให้มันรอบสวนนะ เป็นสองรุ่นแหละ <laughs> ดอกแล้ว ก็บ่เชิงว่าเฮ็ดว่าขายดอก เฮ็ดไว้ให้ประดับสวนไว้แต่กินนี่ล่ะ นี่กล้วยหอม ต้นนี้ต้นกล้วยไข่แหม เพิ่นมาขอหญ้า <laughs> เพิ่นก็มาให้สามต้น ลูกกล้วยไข่ ขอพันธุ์หญ้าแลกเปลี่ยนกันไปวะ พันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนี่ล่ะ ตัวนี้ก็ 2 ปีแล้วนี่ กำลังแตก นี่ก็เสียบ เฮ็ดเสียบเอา ผมว่ามันใหญ่ซ่าล่ะ ผมจั่งได้มาเล่นฝากง่าจั่งซั้นนั่น เลยลงทุนเพาะเอาพันธุ์บักม่วงจั่งซั้นมาไว้นะ บักม่วงโบราณเฮานะ เพาะ ก็เลยมาฝากได้สามแล้วแหละต้นนี้ ก็สิหาหม่องปลูกแถวนี้ก่อน ก็สิเอาต้นนั้นอีกละจักสาม เอาโชคอนันต์สาม มันขุนศรี เขียวเสวยอยู่บ้านมันหลายเนาะ ส้มโออยู่บ้านก็มีพอได้กินอยู่ ก็เลยบ่เฮ็ด ต้นกระท้อนก็ <laughs> กระท่อมก็เริ่มติดแล้ว แตกแล้วนี่ แตงไทยผมก็ปลูกกินไว้จั่งซี้แหละ เอ้า ลงมาเบิ่งนี่ นี่เม็ดฟักทองผม ผมสิ แม่บ้านมันไปเฮ็ดงานหว่างสองสามมื้อ เพิ่นว่ามันเหนียวดี ผมก็สิเอามาปลูก แต่ของผม ผมได้แล้วล่ะนั่น ต้นหนึ่งนั่นบ่กลายพันธุ์ ผมก็สิมาปลูกเบิ่ง ก็สิเอาเสียบกับของผมล่ะ เดี๋ยวผสมเกสร เฮ็ดสองสายพันธุ์นะ มันสิเอาไว้แต่ใช้พันธุ์เจ้าของ บ่ได้ว่าเฮ็ดเพื่ออิหยังดอก ก็สิผสมสองสายพันธุ์เอา แล้วก็เอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะ เอาของเพิ่นมาปลูก มันสิเสียเวลา ผมทดลองมื้อแล้วปลูกพริกนี่ เอามาปลูกมันเป็นหน่วยหยิกหน่วยงอ มันบ่ได้รูปได้ร่าง มันปลูกมันก็บ่ มันสลัดดอกถิ่ม มันบ่ค่อยเป็นนะ เขาตัดพันธุกรรม ผมก็เลยว่าเขาเฮ็ดได้ของเขาอีหลีอะ เฮาสิเอาของเขาบ่ได้ โดยเฮาต้องมาต่อสายพันธุ์ข้ามปีเอาล่ะ นี่แตงโมรุ่นที่ 3 ผม หลังจากเลื่อยมงเลื่อยไม้ออก ที่จริงปีหน้าผมสิปลูกเต็มงานเลยล่ะ ก็เลย มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นไปเฮ็ดงาน เพราะในมื้อนี้ไม่มีกองยาว เพิ่นไปอยู่ 3 มื้อแล้วล่ะ ผมก็เลยเอางัวออก <laughs> ย้ายออกจากนี่ เฮ็ดปุ๋ยหมักไว้นี่ แล้วมาอยู่นาแล้ว งัวแปดตัวก็เลี้ยงอยู่ เอาไว้ใกล้ๆ ก่อนนะ กินน้ำแล้วสิขยับออกมานี่ นี่ แตงโมรุ่นที่ 3 คือเฮ็ดวางโครง <laughs> ระบบไว้ สิเอาน้ำเลี้ยงเลย เดือน 4 เดือน 5 นี่ ปลูกแล้ว ก็น่าสิกำลังงอกแล้วมั้งนี่ ได้ 4-5 วันนี่แหละ โอ้ คาดน้อยยังบ่ทันได้เก็บอยู่ <laughs> ก็น่าสิเลย แต่ว่าหมาน้อยแล้วมันเล่นคักเนี่ย เลี้ยงหมาน้อยไปสองตัวนี่ โอ้ งอกแล้วครับนี่ เริ่มงอกแล้ว ตัวนี้เอาพันธุ์เจ้าของ ก็เลยเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นรุ่นนี้ว่ามันได้ผลผลิตไปได้ก็สิ เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังเนาะ นี่คือแตงต่อสายพันธุ์เอาเอง เล่าสู่ฟังนั่นล่ะว่าเฮา แต่ว่ามันก็เฮ็ดข้ามปีเนาะ เฮ็ดข้ามปีนะ เฮาเห็นแล้วว่า รุ่นนั้นมันบ่ค่อยกลายพันธุ์ มันพันธุ์ด้อยเห็นอยู่สี่ห้าหน่วยใน 400-500 ลูก ก็ผ่าน แต่ว่าเฮาบ่ทันได้กินรสชาติมันนะ ฮู้แล้วว่ามันกลายพันธุ์ดีหลายกว่ากลายพันธุ์บ่ดีนะ ก็เอามาลงแปลงนี่แหละนี่ นาตัวนี้ก็ไร่กว่า ถ้าปลูกมันไร่กว่า ตอนนี้ก็ที่ปลูกแตงอยู่นี่ก็ประมาณสัก 2 งานเนาะ นามัน 4 งาน 5 งาน มันไร่กว่านะ งานหน้างานแปลงนี่ ที่ผมลองทดลองเฮ็ดบ่อน้ำหมัก บ่อน้ำหมักขี้งัวลงมานี่ล่ะ ลงมาที่ผมเว้าน่ะ ลงมานี่ นี่ท่อน้ำหมัก หมักขี้งัว ผมเฮ็ดงานเดียวเนี่ยมันงามเกิน รถไถหนึ่งนะ ใส่เต็มอีแต๊กขี้งัวเปียกนะ มาหมักไว้จัก 15 วันละ ผมก็ปล่อยออกนี่แหละนี่ ปล่อยใส่ข้าวงานนี่นะ มันงามเกิน งามเกิน เฮาบ่ทันฮู้เนาะ ละว่าข้าวมันสิต้องการไอ้น้ำหมักเฮา เฮาก็บ่มีเครื่องวัดคือเพิ่นเนาะ ก็เว้ายาวไปเรื่อย <laughs> ก็เลยเฮ็ดระบบสิเอาลงแตงโมบาดนี้ ก็สิหมักลงแตงโมนี่ล่ะนี่ เดี๋ยวสิพามาชมว่ามันสิงามบ่กับแตงโม ให้มันไหลซึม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 ไป คล้ายๆ กับระบบน้ำหยดเพิ่น แต่ระบบน้ำหยดมันลงทุน เฮาต้องซื้อถังซื้อสาย เฮาต้องมาจัดโปรแกรม วางปุ๋ยไปนำท่อน้ำหยดนั่น เขาใส่ปุ๋ยเด้ ใส่ยาพร้อมเด้ บ่แม่นน้ำซื่อๆ เด้ ปล่อยไปให้แตงโมกินที่ตาเฮาไปซื้อกินของเพิ่นน่ะ แล้วก็เฮาก็บ่สามารถฮู้ว่าเพิ่นตัดมีดแล้วมันมานั่น จักยาเพิ่นปล่อยไปมันจักมื้อ แต่ว่าเรื่องตายมันบ่ตายดอก ยากินนั่น แต่ว่าคนเฮาถ้ามันบ่แข็งแรงแล้วมันกินไปมันมีผลข้างเคียง ทุกอย่างนั่นล่ะ มันก็คืออาวุธอะ เฮาใช้มีประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ คันเฮาใช้แบบบ่มีประโยชน์มันก็เป็นโทษแหละเนาะ <laughs> เล่าไปหลายแล้วก็เดี๋ยวรุ่นที่ 3 มันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง แต่รุ่นที่ 2 นั่นเดี๋ยวมื้อลองผ้ายางก็สิไปถ่ายให้เบิ่ง แตงบ้านๆ นะ เฮาใช้รถไถน้อยเฮ็ดนี่ล่ะนี่ ว่างๆ ก็เฮ็ดเลี้ยงงัวจั่งซี้ตินี่ บ่มีไผได้เฮ็ดซอยได้ผมได้แปลงนี่นี่ ผมเฮ็ดผู้เดียว ป๊อกๆ แก๊กๆ อยู่เนี่ย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือนี่แม่บ้านเพิ่นแล้วงานเพิ่นมาเลี้ยงงัวให้ ผมก็สิรื้อเถียงแล้วเนี่ย เฮ็ดเถียงแล้ว นี่ก็เฮ็ดผู้เดียวอีกแล้ว ตอกป๊อกๆ อยู่นี่ติ ฟังเพลงอยู่นี่ติ สังกะสีก็สิใช้อันเก่าล่ะ บางเทื่อก็สิไปเบิ่งของมือสองเพิ่นอยู่ เพิ่นเห็นเพิ่นลงไลน์กดเบิ่งอยู่พุ้นล่ะ บ้านไผ่คูสานี่ ข้ามฟากมูลไปพุ้น เพิ่นว่าฟุตละ 14 บาท ก็ว่าสิไปเบิ่งอยู่ สิซื้อมาเปลี่ยน ก็ตัวนี้อาจสิเฮ็ดหม่องจอดรถไถอีแต๊กก็บ่ฮู้เนาะ ไปเบิ่งก่อนว่าสภาพของเพิ่นกับของทางเฮามันสิใช้แบบใด แต่ของผมก็มันหนา รุ่นนี้บ่เป็นตาอันนี้ดอก มันหนาดีอยู่ เหยียบได้อยู่เด้นี่ แข็งส่ำๆ สันไทยอยู่เด้นี่ สังกะสีมือสองมือสามเอาออกมาจากบ้านมันหนา สมัยแต่กี้ตาหัวงัวคันไถเนาะ นี่มันบ่มีแล้วล่ะแบบหนา <laughs> ก็สิขอจบวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ